วันนี้จะมาเล่าหนึ่งในประสบการณ์ที่ประทับใจที่สุด อย่างกิจกรรม Deutschen Tag 2017 unter dem Thema mit Deutsch in die Zukunft ที่จัดขึ้นณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจุฬาตอนลงแข่งขันเรียงความภาษาเยอรมัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายเลยทีเดียว เริ่มจากตอนสมัยม.ปลาย เรียนสายศิลป์อังกฤษเยอรมัน เขาก็จะมีให้ทุกคนวัดระดับภาษา A1 ตอนเป็นหนึ่งในคนที่วัดได้ระดับ Sehr gut หรือระดับดีมาก และได้ไปวัดระดับ A2 ที่สถาบัน Goethe Institute สาทรได้ระดับ Befriedigend หรือพอผ่านเท่านั้น โดยปกติสายจะ train เด็กในสายเพื่อไปประกวดงาน Deutschen Tag ในทุกปี ในปีนี้จะมีประกวดสุนทรพจน์ ร้องเพลง วาดภาพ ตอบปัญหา สื่อมัลติ และเรียงความ ทุกอย่างเกี่ยวกับ Mit Deutsch in die Zukunft ซึ่งแปลออกมาได้คือภาษาเยอรมันสู่โลกอนาคต เขาจัดขึ้นประมาณปลายเดือนสิงหาคม 2017 ซึ่งตอนนั้นตลอดเดือนสิงหาคมก็จะมีการซ้อม อาจารย์ที่ฝึกก็จะทำใบลาให้ตามช่วงเวลาที่กำหนด โดยการ train คืออาจารย์จะกำหนดหัวข้อ แล้วให้เขียนเรียงความจำนวนหนึ่งหน้ากระดาษ A4 โดยใช้เวลา 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ให้อาจารย์ตรวจว่าผิด grammar หรือตรงไหนไหม เพราะวันจริงคือห้ามผิดเกิน 5 จุด พอมาตรวจปรากฏว่าเขียนได้ประมาณ3ส่วน4หน้า A4 แล้ว แต่ก็ยังผิดเกิน 10 จุดอยู่ เลยนัดมาเขียนครั้งที่ 2 ซึ่งตอนกลับบ้านยังไงก็ต้องจับเวลาซ้อม และก็ต้องเอาแผ่นนั้นมาให้ตรวจในวันต่อไปที่เขานัดมาอยู่ดี แต่ก็ยังผิดเกิน 5 จุดอยู่ ช่วงนั้นเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาซ้อมด้วย ตอนที่อาจารย์ให้พักเบรกก็ไปแอบดูเพื่อนซ้อมประกวดอย่างอื่น และดูเพื่อนอัดสื่อมัลติมีเดีย และก็ไปดูเพื่อนที่วาดภาพ โอ้โห สวยมาก แต่เพื่อนกลุ่มนั้นไม่ได้ไปกรุงเทพด้วย เราก็เลยรู้สึกว่านอกจากเราเป็นความหวังของเพื่อนๆแล้ว ยังเป็นความหวังของสายและชื่อเสียงของโรงเรียนอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ตัวเราเองก็ต้องพยายามมากกว่านี้ พอวันต่อมามีการซ้อมเขียนรอบที่ 3 โดยกำหนดเวลาให้ 45 นาที เราก็แบบ ฮะ 45 นาทีกับ 1 หน้า A4 จะทันไหมเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องลองดู เอาจริงๆ มันได้ถึงเกือบหน้า A4 เลยนะ แต่จุดผิดเท่าไหร่รู้ไหม 20 กว่าจุด ตอนนั้นอาจารย์ก็แนะนำทริคการเขียนเรียงความนิดๆหน่อยๆ คือ 1. หยิบยกคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันมา ให้มันเป็นฟอร์มเดียวกัน ถ้า informal ก็ informal ไปเลย ถ้า formal ก็ formal อย่าใช้ผสมกัน จะทำให้อ่านเข้าใจง่ายกว่า 2. เราสามารถนำเสนอเรื่องทั่วไปที่เรารู้บ้างเกี่ยวกับประเทศเยอรมัน เพื่อขยายบรรทัด ความรู้ที่เรา get จะทำให้เขียนได้เข้าใจง่ายและกระชับเวลา ลองนำ trick มาใช้ดู ปรากฏว่าเขียนได้ครบหนึ่งหน้า A4 และมีจุดผิดแค่ 7 จุดเท่านั้น ตอนนั้นต้องเขียนใหม่อีก รู้สึกว่าจะรอบที่ 6 แล้วมั้ง ดีใจมาก มีจุดผิดแค่ 4 จุดเอง แต่ ผิดตรงที่เนื้อหามันไม่ว้าวเลย วันสุดท้ายก่อนไปแข่งจดความรู้เกี่ยวกับประเทศเยอรมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และจัดเรียงในเนื้อหาเรียงความ แต่เป็นที่น่าพอใจมาก ผิดไม่เกิน 5 จุด แล้วมีเนื้อหาที่น่าสนใจอีกด้วย เอาล่ะ ตอนนี้พร้อมแข่งแล้ว พอวันต่อมาเขาจัดรถตู้ให้โรงเรียนไป จะมีบางกลุ่มที่ไม่ได้ไปอย่างกลุ่มวาดภาพกับกลุ่มสื่อ บนรถตู้ก็จะมีบรรยากาศแบบเพื่อนคุยกันเสียงดังมาก ไอ้เรานี่อยากจะนอนเต็มที่แล้วง่วงก็ง่วง จะหลับยังไงวะ ระแวงเพื่อนเอากล้องมาถ่ายจริงๆ แต่คนจะหลับยังไงก็หลับแล้วตอนนั้น ตื่นมาอีกที ถึงโคราชแล้วจ้า นี่เรานอนนานขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนั้นน่ะ เพื่อนก็จะต้องไปหาอาหารกินอยู่ปั๊ม แต่ไม่ชอบอ่ะ เลยสั่งเซเว่นกิน แล้วตอนนั้นก็นั่งมองเพื่อนกินข้าวไปยาวๆ พอขึ้นรถตู้แล้ว คราวนี้เพื่อนก็เปิดเพลงคลอเบาๆ แต่เราก็ชอบนะ เพลินดี น่าจะเปิดแต่แรกจะได้ไม่หลับ เมื่อเข้าใกล้เขตกรุงเทพแล้ว เรานี่ตื่นตาตื่นใจมาก ตึกหรูๆ มอเตอร์เวย์ ความศรีวิไลซ์มันใช่เลย นี่ขนาดเคยมาตอนสอบ A2 เลยนะนี่ ไม่กี่เดือนที่แล้วเองนะ ต่อมารถตู้ก็วกไปวนมาเรื่อยๆ จนถึงโรงแรม แล้วก็เอาข้าวของไปเก็บ ตอนจับเมดได้อยู่กับครูต่างชาติก็ดีนะ พอถึงห้อง search ดูราคาโรงแรมนี้ โห คืนละ 1,000 ต้นๆเลยนะ ไม่คิดว่าการที่ได้มาแข่งจะมีสวัสดิการที่ดีขนาดนี้ แต่สภาพจริงยอมรับว่ามันออกประมาณโรงแรม 2-3 ดาวมากกว่า แต่ในกรุงเทพเนาะ ได้มาลองอะไรแบบเนี้ยแบบฟรีๆก็ดีแค่ไหนแล้ว ตอนอยู่กับครูต่างชาติคือได้พูดแต่ภาษาอังกฤษเลยนะ เพราะถ้าพูดเป็นภาษาเยอรมันทั้งหมดคงไม่ไหว แล้วสักพักหนึ่งก็ไปหาท่องเที่ยวกรุงเทพ ตอนนั้นทุกคนได้ไปวัดพระแก้ว ก็คือต้องต่อคิวตั้งแต่ 5 โมง แล้วก็ต้องเข้าด่านประตูอีก 4 ด่านเพื่อที่จะเข้าไปในนั้นให้ได้ ซึ่งด่านแรกได้เข้าประมาณ 6 โมง เป็นจุดตรวจธรรมดาเฉยๆ ต่อมาด่าน 2 เป็นประตูจุดเชื่อมถนน ก็จะเป็นทางเดินลึกๆ ให้เข้าด่าน 3 แต่ก่อนเข้าด่าน 3 พวกเราทุกคนก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยกัน แล้วเข้าด่าน 3 ไปตั้งแถว เพื่อที่จะเข้าวัดในด่านสุดท้าย แต่กว่าจะได้เข้าวัดในด่านสุดท้ายก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆแล้ว พอ 2 ทุ่มกว่าๆก็ได้เข้าวัด และหลังจากนั้นก็ไปหาอาหารกิน แล้วตอนนั้นก็เหนื่อยแล้ว เลยต้องแยกกลุ่มกับเพื่อนไปกินเยาวราช แล้วก็กลับกับอาจารย์ พอกลับไปก็อาบน้ำแต่งตัวนอน ประมาณ 4 ทุ่มแล้ว แต่ด้วยความที่ครูต่างชาติค่อนข้างเคร่งเรื่องหน้าที่มาก เพื่อนบอกให้ซ้อมเขียนเรียงความอีกรอบ ตอนนั้นง่วงก็ง่วง เพื่อนบอกว่าเอาเท่าที่ได้นั่นแหละ เลยกำหนดเวลาให้ 30 นาที ก็ตามนั้น ได้ประมาณ 3/4 ของหน้ากระดาษ แต่ผิดแค่ 3 จุด ตอนเสร็จก็ตาปือๆแล้ว เพื่อนเห็นเราง่วงก็เลยพากันปิดไฟนอน สักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงคนคุยกัน อ๋อ เพื่อนมันเมาส์กัน เรื่องพากันไปเที่ยวสีลมกับซอยละลายซับ ซึ่งไกลจากบริเวณพอสมควรเลย แต่มองนาฬิกานี่คือ 5 ทุ่มครึ่งแล้ว กว่าจะพากันกลับมานะนี่ Day 2 เขานัดไปกินข้าวเช้า 7 โมง เราได้ตื่นตี 5:45 คิดสนุกอยากจะลงไปแช่ในน้ำสักพักหนึ่ง ทีนี้ครูเมดก็ตื่น แล้วตกใจว่าเราทำอะไร แต่เราก็ขอเพื่อนว่าขอเล่นน้ำแป๊บเดียวได้ไหม เพื่อนบอกว่าไม่ได้ เราเลยได้ปล่อยน้ำออก ตอนนั้นก็เฟลมาก อยากผ่อนคลายก่อนไปเจออะไรอยู่ที่โน่นนะ แต่ก็ถูกของเพื่อนนะ อาจจะกินข้าวไม่ทันก็เป็นได้ พอเก็บข้าวของเช็คเอาท์รีบมุ่งไปที่โรงเรียนเตรียมอุดมเลยจ้า เพราะต้องไปให้ทันพิธีเปิดงานตอน 9 โมง นาทีแรกที่เข้าเตรียมอุดม คือ ว้าวมาก สาบานว่านี่เป็นโรงเรียน 81 ไร่นะเว้ย ใหญ่กว่าโรงเรียนในขอนแก่นหลายเท่าตัวเลย ตอนเดินลงมา มองซ้าย มองขวา โอ้โห จะหากันเจอไหมเนี่ย เดินทั้งวันก็ยังว่าไม่ทั่วเลย ตอนนั้นน่ะก็ต้องไป standby อยู่หอประชุมแล้ว เลยยังไม่ได้ดูอะไรมาก หอประชุมเหมือน theater มาก กว้างสุดๆ นักเรียนจากหลายโรงเรียนเข้ามาประกวด ถ้าตอนนั้นจำไม่ผิดน่าจะมี 12 โรงเรียนมั้งที่เข้ามาประกวด รวมถึงเด็กเตรียมอุดมด้วย พอเสร็จแล้วเขาก็จะมีประกาศคิวให้ไป standby แต่ยังไม่ถึงคิวเรา ตอนนั้นก็เลยพากันลงไปเดินเล่น โรงเรียนเตรียมอุดมเขาจัดซุ้มเกมต้อนรับด้วย มีสอยดาว ระบายสี แล้วก็ face paint ที่ศาลากลางน้ำ บรรยากาศนี่นึกว่าคาเฟ่อเมซอนนะนี่ สักพักหนึ่งเขาประกาศให้เพื่อนไปประกวดตอบปัญหาภาษาเยอรมัน ซึ่งตอนนั้นน่ะก็ไปเชียร์เพื่อน และเชียร์เพื่อนได้ประมาณ 10 กว่าข้อใน 20 ข้อแล้ว กรรมการก็มาเรียกให้เราไป ตอนนั้นก็แบบ เชี่ยกำปากกาหมึกไม่ออกเลยสักด้าม ตอนนั้นอ่ะก็เลยได้รีบไปยืมอาจารย์ เขาจะจัดแถวแล้วพาไปที่อาคารต่างหากเลย อาคารนั้นเป็นอาคารเรียนภาษาเยอรมันโดยเฉพาะเลย เป็นอาคารไม้ล้วน ห้องที่ไปมีลักษณะเหมือนห้อง sound lab มีกระจกกั้นบุคคลชัดเจน ครั้งนั้นน่ะตอนที่ไปแข่ง รู้สึกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งข้างๆเนี่ยไม่ได้เอาปากกามา เลยขอยืม ไอ้เราที่ปากกามาใช้ได้ตั้ง3ด้ามอ่ะก็เลยแบ่ง เดี๋ยวประกวดเสร็จแล้วค่อยคืนแล้วกันนะ พอได้กระดาษมาก็ไปไม่เป็นเลย นึกว่าจะให้แต่งอิสระอ่ะ ยังมีคำถามที่ต้องเอาไปตอบในเรียงความประมาณ6ข้อ โห ยากสุดๆ ในเวลา 45 นาทีต้องเขียนให้ได้อย่างน้อย 280 คำ หรือ 1 หน้ากระดาษ A4 นั่นแหละ เราก็เลยตอบคำถามได้ครบทุกข้อ แต่เอาจริงๆ บางข้อเราก็ตีความไม่ได้นะว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ พยายามสุดความสามารถแล้ว จริงๆ ช่วงที่เหลือ 5 นาทีสุดท้าย เราก็นับว่าเราเขียนได้กี่คำแล้ว ปรากฏว่าได้ประมาณ 300 กว่าคำ โอ้ น่าจะมีลุ้นอยู่นะ ตอบคำถามเราก็ว่าตอบได้ทุกข้อนะ ช่วงบ่ายมาลุ้นระทึกกับผลการประกวด ลุ้นเรียงความว่าจะติดกับเขาไหม เพราะเห็นเกินที่กำหนดเยอะมากเลยนะ เอาล่ะ ชมเชยมาแล้ว ไม่มีเรา ลุ้นอีก 3 ที่ ที่ 3 ก็ไม่ใช่เรา เอาละเพื่อนก็บอกว่า เฮ้ย แกต้องติด1ใน2แน่ๆเลยว่ะไอ้เราก็รู้สึกหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ปรากฏว่าที่2เป็นของ เตรียมอุดมศึกษา เพื่อนก็ดีใจยกใหญ่บอกว่าจะได้ที่1แน่ๆเลย และแล้วที่1ก็มาถึง ที่1คือ โรงเรียนในกรุงเทพนั่นเองค่ะ ยอมรับว่าสีหน้าตอนนั้นน่ะเฟล น่าเสียมากๆ ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองไม่น่าจะได้แม้แต่ชมเชยเลย แล้วแอบนอยนิดๆด้วยนะตอนนั้นน่ะ แต่ก็ต้องยินดีกับเพื่อนกลุ่มอื่นๆนะ ของโรงเรียนเราที่ได้ติด top 3 และสุนทรพจน์ที่ติดชมเชยด้วย จบงานตอนเย็นอาจารย์ต้องไปงานเลี้ยงอำลาครูต่างชาติ ว่าจะไม่ได้เห็นอีกต่อไปแล้ว ด้วยความที่เพื่อนไม่อยากรอ ก็เลยไปหาเดินเล่นแถวๆนั้น แล้วก็ตามไปเปิดหูเปิดตาด้วย ว้าวซ่าแบบบ้านนอกเข้ากรุงเลยจ้า เพื่อนพาไป MRT เลยคิดว่าน่าจะไกลแน่ๆ แต่ตั๋วราคาไม่แพงมากนะ ตอนนั้น 20 กว่าบาทเอง พอไปถึงเพื่อนก็พาวาร์ปพาขึ้นสะพานยาวๆ เอาละไปไหนก็ไม่รู้ ไปไหนไปกัน สุดท้ายก็มาลงเอยที่ห้าง ซึ่งก็ลืมแล้วว่าห้างมันชื่อว่าอะไร ตอนนั้นเพื่อนชวนกันไปกินเจฟเฟอร์ แล้วก็แบบ โอ้ ขอดูเงินในกระเป๋าแป๊บนะ แล้วก็ดู โอเค พอจ่ายไหว แต่พอหันไปมองเพื่อนสั่ง โอ้ shit 10 กว่าจานเลยนะ มีบอกหารกันด้วย ด้วยความ stun นะ เราเลยบอกเพื่อนว่าไม่หารได้ไหม ขอซื้อกินเอง ตอนนั้นก็ได้สั่งแค่มันบดกินกับอาหารอีกอย่างที่ไม่ใช่ main course แต่รวมๆแล้วไม่เกิน 200อ่ะ พอไหว ในขณะที่เพื่อนที่หารกันตกคนละ 200 ถึงมันจะคุ้มนะ แต่เรารู้สึกว่าเพื่อนแต่ละคนคือกินไวมาก ถ้าเรากินไม่ทันนี่คือไม่คุ้มเลยอะ หลังจากนั้นอาจารย์ก็โทรเรียกให้ไปเจอกันที่รถตู้ ทุกคนตอนนั้นก็เลยรีบนั่ง MRT กลับกัน แล้วตอนนั้นก็ 2 ทุ่มแล้วด้วย แล้วพอขึ้นรถตู้ไป เพื่อนก็เปิดเพลงชวนแดนซ์มาก นี่ก็เปิดเพลงผับอะ แต่เราก็แบบ เออเออเออเขาให้เต้นก็เต้นไปตามเขาอะนะ ดนตรีมันพาไปอะ แล้วประมาณ 4 ทุ่มก็พากันนอนตลอดทางเลย แล้วขากลับทางมืดมาก มองไม่เห็นอะไรเลยจ้า แล้วพอมาถึงขอนแก่นอีกทีก็ตี 1 ครึ่งแล้วอะ โห นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ประสบการณ์ครั้งนี้ลุ้นทุกหยาดเหงื่อจริงๆเลย เพราะเราเป็นหนึ่งในตัวแทนที่แบกชื่อเสียงของสายเอาไว้ รวมถึงชื่อของโรงเรียนด้วย ดังคำที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ตอบได้คำเดียวว่าต้องลองไปเป็นตัวแทนในแข่งอะไรก็ตาม ก็จะรู้เองว่ามันคือผลพลอยได้จากความพยายามจริงๆ ขอบคุณสายศิลป์อังกฤษเยอรมันมากที่มอบประสบการณ์ดีๆให้ ได้มีที่ที่สามารถโชว์ศักยภาพได้ ขอบคุณจริงๆ อยากฟังเรื่องเล่าประสบการณ์ดีๆ เพียงแค่กด subscribe และ follow ตามโซเชียลต่างๆ ด้านล่างนี้เลยนะคะ